รวมความรักของทุกคนเพื่อพ่อของ
จากพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงมุ่งมั่นให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
เส้นทางฉันกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน
รวมพลังความรักความสามัคคี เมื่อครั้งวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชินีนาถ 83 พรรษา 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ชาวไทยรวมพลังปั่นจักรยานพร้อมกันทั่วประเทศจนสามารถสร้างสถิติโลกมาแล้ว
รวมความรักของทุกคนเพื่อพ่อของเรา
กับ
โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางด้วยกัน
ไป ปั่นจักรยานกัน
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช จะทรงนำคนไทยทั่วประเทศปั่นจักรยานอีกครั้ง เพื่อในหลวงผ่านกิจกรรม ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 88 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558
กับกันเรากับนกที่พบเห็นบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
การประชุมคณะกรรมการในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีของชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อสุขภาพกายและใจตลอดจนความสดชื่นแจ่มใส
ไป let's go ride a bike, hey let's ride, let's unite our hearts and
ในการนี้รัฐบาล
make the world a better place with us.
ขอพระบรมราชานุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ในการจัดงาน
在这
การเดินทางเปิดดาวให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมายเพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's Let's อยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนใจโลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา 不管路途有多遥远，
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกครา
เส้นทางจะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่บริเวณหน้าลานพระราชวังดุสิต
การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมา
โดยเริ่มจากบริเวณลานพระราชวังดุสิต เข้าสู่แยกประตูน้ำ เข้าสู่ถนนปทุมวัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถนนเยาวราช สะพานพระพุทธ ถนนวงเวียนใหญ่ กองทัพเรือ แยกศิริราช สะพานพระปิ่นเกล้า ถนนราชดำเนินนอก มาจบที่ลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางประมาณ 29 กิโลเมตร รับสมัครลงทะเบียน กิจกรรม ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad มีช่องทาง 3 ช่องทาง 1. ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ 2. ที่สำนักเขต 50 เขต 3. ศาลากลางทุกจังหวัด
สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1122 นะคะ
น้ำเท่าไรไม่ยัน แม้ว่าเรา
11 ธันวาคมนะครับ จะเป็นวันสำคัญเป็นอย่างยิ่งซึ่งจะร่วมกิจกรรมต้องลงทะเบียนเริ่มวันนี้เป็นต้นไปจะเปิดระบบให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์
ปั่นจักรยานไป ปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ
9 นาฬิกา ตอนเช้านะครับ
มันอยู่ที่หัวใจ
ขณะที่ใน
Ride a bike, let's go 踩着脚踏车
ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพมหานครถ้าจะมาลงทะเบียนด้วยตัวเอง ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ
，Let's unite your hearts today，让你和我的爱奔向蓝天。ไปปั่นจักรยานกัน
กรุงเทพมหานคร
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกัน不管是多么的。